วันเพ็ญเฮอริเทจครับวันนี้ลง เบสยี่สิบสี่ดอกครับผมที่วัด สุวรรณ มรารามศาลายาครับ นี่พลังเสียงนะครับ เค สิบสอง นี่สุดยอดเลยครับ เฮอริเทจ นี่ฝนกำลังมานะครับฝนกำลังครึ้มมาครึ้มมา วันนี้มีสองจอครับขนานกับ อรชุน ศาลายาครับ อรชุนศาลายา นี้วันเพ็ญ วันเพ็ญเฮอริเทจ ลงชุด ยี่สิบสี่ดอกครับ ยี่สิบสี่ดอก เบส ออน ข้างละหกครับโหลหนึ่ง เสียงแหลมข้างละสี่แปด นะครับ วันเพ็ญเฮอริเทจวันนี้ลง ชุดยี่สิบสี่ ที่ศาลายาครับผม ครับ ที่วัด สุวรรณครับ สุวรรณมราราม วันเพ็ญเฮอริเทจ วันนี้นะครับ นี่ ลำโพง เอส เอ เลยครับ วันนี้อากาศดีครับฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้ม นี่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ดอกยี่สิบสี่วอยวอยเจ็ด
แกแกต้องเข้าใจนะพวกพี่เปียกแยกแยะอยู่ แยกแยะตะตูตะต่อยแยกแยะอยู่หมด ผมไม่มานั่นหรอก มึงซื้อของกูไปใช้มึงยังไงมึงก็
เนี่ยผมผมไม่ได้ซื้อของบริษัทผมซื้อของ
เดี๋ยวไปดูอีกจอนึงครับ
เพราะเขาก็ไม่ได้มาสนใจอะไรอยู่แล้ว
นี่ครับ ฝั่งนี้อรชุนครับ อรชุนวันนี้ฉาย ระบบฟิล์มระบบฟิล์ม ขนานกับวันเพ็ญเฮอริเทจ โอ้ยแฟนคลับเยอะอยู่นะครับอากาศฝนจะตกก็ ยังมีเยอะอยู่ครับ อันนี้อรชุน นี่เลยครับ ระบบเสียงเทคนิค sound ครับอรชุน อันนี้ดั้งเดิมตั้งนานแล้วครับ เจ้าถิ่นศาลายา นะครับของศาลายา ดูลำโพงครับดูลำโพงครับ รุ่นรุ่นเก่ากึกเลย ตู้ละ สองดอก สี่สิบแปดดอกครับสองข้างก็สี่สิบแปดดอก อันนี้สี่สิบแปดดอก อันนี้อากาศ ฟ้าครึ้มนะครับ วันนี้อรชุนใช้ระบบฟิล์มนะครับระบบฟิล์ม เตาไฟฟ้า ครับ ระบบฟิล์ม หาดูยากนะครับระบบฟิล์มนี้ ตอนนี้หาหาดูยากอยู่ครับ
พันแข้งพันห้าเก้า
ดูหนังมันๆทั้งนั้นเลยครับ ระบบฟิล์ม
หลอกหัวนั้น
ระบบเสียงเทคนิค sound ครับ นี่ระบบเสียงเทคนิค sound คืนนี้มาชมระบบฟิล์มนะครับ หาดูยากนะครับคืนนี้มาชมกันระบบฟิล์ม ของอรชุน ครับผม